นี่เป็นสภาพเรือนแพค่ะคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าเรือนแพเราจะเห็นว่ามีทุ่นอยู่ด้านล่างนะคะแต่เรือนแพ ในคลองบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์กำลังเกยตื้นค่ะไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ตามปกติน้ำในคลองแห้งขอดลดระดับลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอจนกว่าน้ำจะหลากมาจึงจะกลับไปอาศัยได้ตามปกติค่ะชาวบ้านในคลองบางพระหลวงบอกว่าคลองแห่งนี้เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำยมจากอำเภอชุมแสงลงสู่แม่น้ำน่านในอำเภอเมืองนครสวรรค์ที่ผ่านมาลดระดับอย่างต่อเนื่องจนชาวบ้านต้องไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ถ้ามันลงไปอีกลงไปอีกก็ ต้องเอียงไปอีกอ่ะติดติดดินอีอีอันนี้มันเป็นรางนะแมคโครเขาจกไว้ให้พึกแพนี่เนี่ย เพราะว่าถ้าไม่จกไว้มันก็อยู่บนแห้งเลย เนี่ยถ้ากันเนี้ยอยู่บนแห้งหรือแพค้างแห้งติ่งอยู่นั่นแหละ จ้ะลูกบวบมันก็จะตากแดดอยู่บนแห้งแล้วก็นั่นพอน้ำขึ้นมาก็จมไปเลยแพแพนี่จะจมลูกบวบมันแตกนะ จ้ะ
ซึ่งทุกวันนี้เราก็ต้องคอยดู
ใช่ ต้องต้องคอยดูตลอดอ่ะ
ที่จังหวัดแพร่ปัญหาภัยแล้งส่งผลกระทบกับคนเลี้ยงวัวค่ะ เกษตรกรบอกว่าปีนี้ภัยแล้งรุนแรงอย่างมากนะคะอากาศร้อนจัดพืชอาหารก็ไม่มีน้ำก็ขาดแคลนต้องออกไปหากินไกลมากขึ้นและก็ต้องหาร่มไม้ให้สัตว์ได้พัก ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นแล้วนะคะมีบ้านเรือนเสียหายในสี่ตำบลในอำเภอปงค่ะส่วนใหญ่หลังคาถูกพัดปลิวหายไปเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเข้าไปช่วยเหลือนะคะ นี่เป็นผลจากสภาพอากาศที่ในเวลานี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าในพื้นที่ภาคเหนืออากาศยังคงร้อนจัดนะคะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายและอุณหภูมิในเวลานี้ก็ยังอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ